สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมูเตรู้นะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเทพฮินดูกันว่า แต่ละองค์นั้นมีเทวานุภาพอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่พระพรหม พระพรหมนั้นมีสี่หน้า พระพักตร์แต่ละทิศจะขอพรไม่เหมือนกัน การไหว้ให้ครบทุกพระพักตร์จะเป็นการได้รับพรทุกประการ พักที่หนึ่ง ขอพรเกี่ยวกับเรื่องงาน อำนาจ ความก้าวหน้าในชีวิต ขอพรให้บิดา พักที่สอง ขอพรเรื่องเงินทอง ทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ และที่อยู่ พักที่สาม ขอพรเรื่องสุขภาพ ความรัก คู่ครอง ขอพรให้มารดา พักที่สี่ ขอพรเรื่องโชคลาภ และขอบุตร พระวิษณุ หรืออีกชื่อก็คือพระนารายณ์ ซึ่งเป็นเทพแห่งการปกปักรักษา ด้วยพระวิษณุปรารถนาจะให้ทุกสรรพสิ่งบนโลก พ้นจากสิ่งชั่วร้าย และอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขจึงเน้นขอพรให้ชีวิตอยู่เย็นเป็นสุข เพราะมีเทวานุภาพขจัดเหล่ามารและสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง ดังที่พระวิษณุหรือพระนารายณ์อวตารลงมายังโลกมนุษย์เป็นพระราม จากวรรณคดีเรื่องรามายณะหรือรามเกียรติ์เพื่อปกป้องโลกให้รอดพ้นจากวายร้ายคือทศกัณฐ์ พระศิวะมีหลายปาง การบูชาในแต่ละปางก็แตกต่างกันหากเป็นปางปกติ พระศิวะจะเป็นเทพ ขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้ไกล และทำให้เกิดความดีงามเป็นสิริมงคล หากศึกษาตำนานของพระศิวะจริงๆ จะพบว่าพระศิวะกลัวพระอุมาผู้เป็นชายามาก โดยเฉพาะพระอุมาที่เป็นปางพระการี ซึ่งพระศิวะเองก็ยังเคยโดนพระชายาสาปแช่งเช่นกัน พระตรีมูรติ เทพสูงสุดทั้งสามของฮินดูมารวมเป็นหนึ่งเดียว มีอานุภาพในการประทานพรที่ยิ่งใหญ่มาก จึงไม่จำเพาะอยู่ที่เรื่องของความรักเท่านั้น จริงๆ การกล่าวกันว่าพระตรีมูรติเป็นเพียงเทพเจ้า ผู้ประทานความสมหวังในด้านของความรักเท่านั้น เป็นการไม่ให้เกียรติ และลบหลู่เทวานุภาพของพระตรีมูรติเลยด้วยซ้ำ หากขอพรด้วยความตั้งมั่น และประพฤติตนเป็นคนดีแล้ว พระตรีมูรติผู้ยิ่งใหญ่สามารถให้พรผู้ศรัทธาได้ตามที่ขอ พระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จขอพรได้ดั่งใจหวัง ทั้งเรื่องค้าขาย ร่ำรวย เจริญรุ่งเรือง และที่สำคัญคือเรื่องสติปัญญา เพราะนอกจากเทพเจ้าผู้ขจัดอุปสรรค ยังเป็นองค์เทพอุปถัมภ์แห่งศิลปะวิทยาการ และศาสตร์ทั้งปวงด้วย พระกามเทพ กามเทพไม่ใช่มีเฉพาะวัฒนธรรมตะวันตก แต่ฮินดูก็มีกามเทพเช่นกัน กามเทพเป็นเทพเจ้าแห่งความรัก แปลตรงตัวเลยว่า กาม หมายถึงความรักความปรารถนา ถ้าอยากมีความรักลองมาขอพรจากพระกามเทพดู พระสุรัตวดีเป็นชายาของพระพรหมเป็นเทวีผู้อุปถัมภ์ความรู้ ศิลปะ ดนตรี ปัญญา และการเรียนรู้สำหรับผู้ที่ต้องการขอพรในเรื่องของการเรียน การสอบแข่งขัน ขอได้กับพระสุรัตวดี พระรัศมีเป็นชายาของพระวิษณุที่อวตารลงมาเป็นนางสีดาในเรื่องของรามเกียรติ์เป็นเทวีแห่งความมั่งคั่ง โชคลาภ และความเจริญรุ่งเรือง พระอุมาเป็นชายาของพระศิวะ ปางปกติ ด้านอ่อนโยน พระอุมาเทวีเป็นเทพแห่งอำนาจบารมี วาสนาสูงสุด ความอุดมสมบูรณ์ ความรัก การอุทิศตน แต่พระอุมามีปางโหดร้ายชื่อว่า พระแม่การี หากปางนี้ปรากฏจะมีเทวานุภาพอันแรงกล้า สร้างความวิบัติอย่างรุนแรงและเด็ดขาด แม้แต่พระศิวะเองก็ยังกลัวพระแม่อุมาเทวีปางนี้ เพราะฉะนั้นแล้วการขอพรเทพเจ้าแต่ละองค์ อยากจะให้ศึกษาดูดีๆ ว่าแต่ละองค์นั้นมีเทวานุภาพอย่างไร มิเช่นนั้นแล้วการขอพรอาจจะเป็นความวิบัติมากกว่าการขอพรก็เป็นได้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางเพจ updateดวงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ